สวัสดีค่ะ บีนะคะ founder บริษัทจัดหาคู่ High End Bangkok Matching ค่ะ กลับมาอีกแล้ว พูดทุกเทปเลยนำร่องว่าบริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching เป็นบริษัทจัดหาคู่ High End ที่ทำงานกับกลุ่มคนโสดโปรไฟล์ดีนะคะ เป็นลูกค้ากลุ่มใหญ่สุดของเราตีว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะอ่ะเทปนี้บีจะมาพูดเรื่องเอ่อถ้าเราจะหาคู่อะค่ะ แล้วเราก็ยึดถือศีลห้ามาก และเราก็บอกว่าเราจะไม่หาคู่คนที่ดื่มแอลกอฮอล์เลย ไม่เลยไม่แตะเลยบีพูดตรงๆนะคะว่าในสังคมไทยปัจจุบันทั้งหญิงและชาย ด้วยด้วยมันสังคมเรามันเปลี่ยนไปแล้วอะมันไม่ใช่สมัยโบราณแบบสมัยท่านพระพุทธเจ้าที่ที่การดื่มแอลกอฮอล์บางทีมันก็ยัง ไม่ดาบดื่นไม่จำเป็นในการเข้าสังคมขนาดนี้นะคะมันเป็นไลฟ์สไตล์ชีวิตแล้วด้วยยิ่งไวน์อะไรแบบนี้ค่ะการดื่มไวน์การดื่ม port wine เงี้ยมันเป็นแทบจะเป็น culture แล้วนะใช่ไหมคะ ทีนี้บีจะบอกว่า ถ้าเราอยากจะหาคู่ให้ได้ตัวเลือกเยอะๆอะค่ะเอาเอางี้ก่อน บริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching เปิดมานานมากแล้วนะคะ สิบห้าสิบหก ปีแล้วเราถามทุกสายเลยไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเราหรือไม่เป็นคนที่ติดต่อเข้ามาว่าคุณดื่มไหม บีตอบอย่างนี้ดีกว่าว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งหญิงและชาย ตอบว่าดื่มดื่มตามสังคมดื่มเฉพาะสังคมเป็นส่วนใหญ่นะคะในกลุ่มนั้น ทีนี้เนี่ยค่ะอ่ะในเมื่อบีบอกอย่างนี้แล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ดื่ม เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เขาดื่มกันตามสังคมทั้งนั้นทั้งหญิงและชายแล้วคุณจะหาคู่ที่ไม่ดื่มเลยคุณก็จะเหลือตัวเลือกอยู่ประมาณ แปด เก้า หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้ในสังคมไทย ต่างชาติอย่าให้พูดถึงนะคะต่างชาติที่ไม่ดื่มเลยนี่บียังไม่เคยเห็นเลยค่ะก็เขาจะดื่มไวน์กันก็แบบ อาจจะตอนดินเนอร์ใช่ไหมคะทานดินเนอร์หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้ทานไม่ได้ดื่มทุกวันก็อาจจะดื่มเฉพาะ สองสามวันต่อสัปดาห์แต่แก้วหนึ่งต่อวันอะไรเงี้ยค่ะซึ่งบีว่ามันก็เป็นเรื่องที่รับได้มันกลายเป็นไลฟ์สไตล์ปัจจุบันแล้วอะค่ะก็ทีเนี้ยบีจะบอกว่าข้อเนี้ยค่ะเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์ถ้าคุณ ยืดหยุ่นได้บีอยากให้ยืดหยุ่นเพราะว่าตัวเลือกคุณอะตามสภาพสังคมปัจจุบันเนี่ยมันก็เหลือน้อยมันอยู่ประมาณไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อะทีนี้เนี่ยค่ะถ้าคุณเพิ่มไปว่าดื่มตามเฉพาะสังคมได้อะดื่มดื่มแค่สังคมอะตัวเลือกคุณจะเพิ่มเข้ามาเป็น เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะ success rate จะสูงมากเลยทีเดียวนะคะทีนี้บีอยากจะบอกว่าการไม่ดื่มเลยมันเป็นสิ่งที่แบบ เขาเรียกอะไรคอขาดบาดตายขนาดว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาเลยเหรอถ้ามันจริงๆมันไม่ใช่เรื่องซีเรียสมันไม่ใช่ว่าชีวิตคุณอยู่กับเขาแล้วไม่มีความสุขแน่ๆถ้าเขาดื่มเนี่ยดื่มแค่สังคมนะคะ อย่างเงี้ยอ้าวก็แล้วแต่คุณก็แต่ว่าตัวเลือกคุณก็จะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อันอันนั้น คืออันเนี้ยบีมาบอกเพื่อให้ทราบจริงๆนะคะแต่ว่าถ้าเราคิดว่าอะไรที่เราติดเป็นคู่ของเราจริงๆก็ตามนั้นเลยค่ะก็หาคู่กับพี่บีบริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching เทปนี้จบแล้วค่ะสวัสดี